ใบหม่อน ใบหม่อน
ใบหมอน ใบหมอนทอดกรอบนะคะ ที่เราเพิ่งทำค่ะ วันนี้เราจะมากินใบ
ค่ะเราต้องถ่ายคลิปแล้วค่อยหยุด พี่ถ่ายแล้วค่อยเราค่อยหยุด
ค่ะ
ถ่ายอยู่เนี่ย
กินใบหมอน
ทำไมทุกคนชอบตอนนี้มากเลยดูสีหน้าทุกคน
เอาใหม่เอาใหม่ย้อนย้อน
ค่ะ วันนี้เราจะมากินใบหมอน
ใบหมอน
นะคะใบหมอนทอดกรอบนะคะ
เอ้ยพวกเราเขินกันเลย
ที่เราเพิ่งทำกันเมื่อกี้เลย มาหนึ่งสองสาม
เอาอีกวะ เอาอีกวะ
ว่าไหม
เราจะมากินใบค่ะ
แล้วทำไมพี่ต้องทำ EP 1 อ่ะ
วันนี้เราจะมากินใบ
พี่จะทำอีกเหรอ ใช่ ตอนไหน
ก็คือตอนถ้าเฟิร์นมาอีกอะ
นะคะใบหมอนทอดกรอบนะคะที่เราเพิ่งทำกันเมื่อกี้เลย มาหนึ่งสองสาม
ดูอะไรอีกดี
ตามใจ
แต่นะสวัสดีค่ะให้ต้องกินไดมอมอน
จะดูหนังผี อะไรว่า
น้องนี่สุดที่รัก นี่พี่หันหลังให้กิน เอาหลังไป
เยอะเลย
ดู
อย่ามายุ่ง โอ้ยเจ็บ
ก็ได้นะ
แพ้ขอโทษ นี่นี่ลี่ขอโทษแล้วลี่ขอโทษ
เหรอ
ไม่ได้กดอันนี้กดอันนี้
อะไร
เดิน
มันไหม้
เลย
ลี่
นิดนึง
ลี่ทำเก้าอี้เฉย
มันไหม้นิดนึงนะคะ เพราะว่าพอดีว่าทอดนานไปหน่อย
อ่ะอยากดูอะไร ฉันด้วย
ทำครั้งแรก
จะดูอ้าย หลอนแนลี่เฮ้ยพี่ไม่
บายค่ะ
มาพี่ทำเองลบ
ทุกคนหาย
พี่รู้สึกปวดจะถ่ายลงออกมาแป๊บนึง
หลอนโอ้ยเพนมันเจ็บ
บ๊ายบาย
พี่ถ่ายคลิปอยู่ก็ตาม
หลอน หลอนก่อนเนาะเอ้ยบอกว่ามันเจ็บไง
นี่ได้แล้ว โอ้โห
อืม
หยุด ทุกคนหยุดเลย
อืม
พอละพอละ
เอา มีมันนะ
เพจให้รีบไป
นี่ควรทำ
ใช่รีบ
วันนี้เอาเรียมันคู